ชิยาคาเรนวิฟวิ่ง ผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโปอุทัยธานี ผ้าทอที่ทันสมัย เพราะเราพัฒนามาตลอด ผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอุทัยธานี จากรูปวาดสู่งานจริง ทุกผืนต้องมีการวางแผนของผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอุทัยธานี อาจารย์ช้าง ศักดิ์จิระเมืองเก่า ผู้ออกแบบลายเส้นบนผืนผ้า จนมาเป็นผลงานชั้นเอกของพี่น้องกะเหรี่ยงอุทัยธานี ในนามชิยาคาเรนวิฟวิ่ง ในรูปแบบผ้าซิ่น เสื้อสตรี ทั้งแบบสั้นและยาว กระเป๋าสะพาย ท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ อยากรู้ราคา สอบถามได้ที่ คุณแรม 098-749-4910 คุณตูน 097-923-6456